สวัสดีค่ะสวนบอนโคราช Plants88 ค่ะ วันนี้นะคะนัดมีเมล็ด Colocasia hybrid ค่ะมาแบ่งปัน ตัวนี้เป็น Colocasia hybrid seed นะคะ ผสมจากต้นแม่ต้นลูกต่างๆค่ะ โคโลคาเซียของเราตอนนี้ที่เป็นไฮบริดนะคะ ก็จะมี Inferno Falls Xylox Queen of Phoenix พวกไม้ที่เป็นไฮบริดนะคะ เริ่มทยอยถูกผสมฝัก ท่านใดสนใจเมล็ด Colocasia hybrid นะคะ สอบถามคู่ผสมกันมาได้ค่ะ ทางสวนเรามีแบ่งปันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเพาะเมล็ดกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะเพาะเมล็ดแบบไหน ตามมาค่ะ วัสดุปลูกที่ใช้ในวันนี้นะคะ จะมี มะพร้าวสับเล็กค่ะ ตัวมะพร้าวสับเล็กนะคะ เราจะใช้เพื่อรองก้นแก้วค่ะ แล้วก็ขุยมะพร้าวค่ะสองตัวนี้นะคะ เราจะทำการแช่น้ำเพื่อล้างสารแทนนินนะคะ ออกแช่อยู่ประมาณ 1 วันอีก 1 วันคือบีบให้พอหมาดค่ะ เพื่อที่จะเตรียมเพาะวิธีการดูว่าใช้ได้ไม่ได้นะคะมันก็จะทำการกำดูค่ะ เนี่ยค่ะ ให้เขามีน้ำออกตามง่ามมือเล็กน้อยนะคะ คือไม่แห้งเกินไปแล้วก็ไม่เปียกเกินไป ถ้ามันแห้งเกินไปอะค่ะ ความชื้นไม่ถึงก็เม็ดอาจจะงอกได้ไม่ดีนะคะ หรือถ้าเปียกเกินไปอาจจะมีปัญหาเรื่องเมล็ดเน่าได้นะคะ ก็อย่างถ้าเป็นของที่สวนเราเนี่ยเราจะใช้วิธีการเช็คคร่าวๆแบบนี้ค่ะกำเอา กำดูวิธีการนะคะ รอบนี้เราจะใช้แก้วทรงสูงค่ะ เนื่องจากเรามีอยู่แล้ว เราจะทำการเจาะรูนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำขัง นำวัสดุเพาะมาใส่แก้วที่เราจะเพาะกันนะคะ อันนี้ กาบมะพร้าวเล็ก แล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวไปนะคะ กดๆให้เขายุบตัวหน่อย ขุยมะพร้าวละเอียด ตัวนี้เราจะเขียนไว้นะคะว่าเขาคือลูกผสมของอะไรบ้าง ลงเพาะวันไหนนะคะ เราจะได้ดูด้วยว่าเมล็ดเราเนี่ยทิ้งไว้กี่วันกี่วันนะคะ ที่ประสิทธิภาพการงอกจะเริ่มไม่ดี เราจะได้เช็คด้วยนะคะว่าเมล็ดทิ้งได้ไม่เกินกี่วัน แต่ละฝักแต่ละคู่นะคะ จะมีอายุไม่เหมือนกัน เวลาเราผสมฝักนะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณ 30-45 วันในการที่ฝักจะสุก อันนี้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการโรยเมล็ดค่ะขั้นตอนถัดไป พ่นน้ำนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะไม่รดน้ำเขาแล้ว หลังจากที่เตรียมวัสดุเพาะเสร็จแล้วนะคะ ตอนถัดมานะคะโรยเมล็ดค่ะขั้นค่อยๆโรยนะคะ ค่อยๆโรยไป ให้เขากระจายกระจายตัวกัน นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ตัวนี้เราจะเพาะแบบอบนะคะ ก็คือเดี๋ยวปิดฝา ฝาตัวนี้นะคะ เราจะเทปปิด แบบนี้ แบบนี้นะคะ ปิดอบเลยนะคะ เลี้ยงแบบอบตัวนี้ เอาเทปปิดเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาคลายอากาศให้เขาทิ้งไว้ประมาณ 1 อาทิตย์ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเขียนหมายเลขกันไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจเมล็ดไฮบริดนะคะ สอบถามกันมาได้ ตอนนี้สวนเรามีฝักไฮบริดเนี่ยไม่ต่ำกว่า 200 คู่ แล้วก็มีเมล็ดที่เก็บได้แล้วนะคะ ของตัวไฮบริดเองเนี่ยเกือบ100 คู่ ลูกค้าสนใจอยากได้ตัวไหนทักถามกันมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน่าจะขึ้น list ไว้ให้ว่าต้นไม้ในสวนเรามีอะไรบ้างเผื่อมีคู่ผสมตัวไหนที่ลูกค้าสนใจอยากได้ก็ทักหากันได้เลยค่ะ อัปเดตค่ะ วันจันทร์ที่ 8 นะคะ สิงหาคม ชุดนี้ลงเพาะตั้งแต่วันที่ 31 เดือน 7 นะคะ อันนี้ระยะเวลา 8 วันแล้วนะคะ เรามาดูอัปเดตกันว่าหลังจากที่เราเพาะเมล็ดไป 8 วันแล้วนะคะ อันนี้เริ่มงอกแล้วค่ะ ตัวนี้เป็น Inferno Pharaoh นะคะ ตัวนี้เป็น Madeira White Lava ตัวนี้ Morning Dew กับลูกผสม Magic Line แล้วก็ Pharaoh ค่ะ ตัวนี้เป็นโมจิโต้กับ White Lava ค่ะ ทยอยขึ้นนะคะ ขึ้นทุกตัว ผลการงอกตัวนี้อัตราการงอกดีมากเลยนะคะ ขึ้นทุกเมล็ดค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ เดี๋ยวนัทจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้นะคะ ในคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจและช่อง YouTube ให้ด้วยนะคะ